แฮร์รี่พอตเตอร์
หายดิ
อะไรก็ไม่เอาไม่ไม่พี่ว่า พี่เดียวขึ้นเลยค่ะยืนเลยค่ะ ขอบอกให้พี่ซิวยืนหน่อยตรง
สุจิตรา
สุจิตราพอก่อน
สุจิตราพักก่อน
สุจิตรา
พักก่อนสุจิตรา
ได้ข่าวว่าส้ม นั่งอยู่ไหม
ที่หลังเอาบันไดมาหน่อยเออ
ช่างแต่งหน้ากำลังโตโทษทีนะฮะ
เอาบล็อกบล็อกมาส่งตัวมันก็ได้นะพี่ติ้ว
อ่ะจบเลย
ลำบากพระเอกเนี่ย
ง่วงยังพูดเหรอครับ ง่วงยัง ง่วง
เป็นชุดที่เต๋อมาก อ่ะถ่ายใคร ถ่ายนี่ไงลุง โอ้ป้าเอ้ยฝากคนผิดแล้วนะถ่าย
จะได้สิบบาทไหมเนี่ย เสีย
โค้ด
เออ
มันมืด